อ้าว ปกติตู้นี้จะเป็น Care Bear แต่วันนี้เขาเติมเป็นน้องแบร์ตาแก้ว โอเคไม่เป็นไรค่ะ เล่นตู้นี้กันก่อนละกันเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ตู้นี้เหวี่ยงได้ ก็จะเลือกเล่นตัวที่ใกล้ๆปล่องก่อน เอ้า กลับไปนอนคว่ำตรงนั้นอีกแล้ว อ่ะโอเค ถ้านั่งพิงแล้วหันหัวมาแบบนี้ เดี๋ยวเราเกี่ยวหัวลงมาเลยค่ะ ฮึบ มา หันมาเล่นตู้พวงกุญแจกันต่อค่ะ มา รอบนี้ขาน่าจะบิดเข้าแพมเพิร์สพอดีนะคะ ลองดู ฮึบ เห็นไหมใช้ไปแค่3เหรียญเอง ต่อตู้นี้กันเลย น้องเหลืออยู่แค่3ตัวนะคะในตู้ เดี๋ยวเราเก็บให้หมดกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าว ลืมกดงับจังหวะ2เอาใหม่ค่ะ งับ ตัวนี้ก็ใช้ไปแค่2เหรียญเอง เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะคะ ตัวนี้จะลองเล็ง2-1นะคะ งับจังหวะ2เลยนะ งับ ไม่อยากจะบอกเลยว่าตู้พวงกุญแจที่นี่ขาดีจริงๆค่ะ เนี่ยตัวนี้ก็2เหรียญ มาดูตัวสุดท้ายกันเลยนะคะ จะโดนอีกกี่เหรียญ งับ เข้าท่าเลยค่ะ ไปเก็บของดีกว่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ